ไม่ใช่ต่อคอร์ด
สวัสดีครับพี่น้องทางช่องพนันนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official นะครับวันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์โอ้ย <laughs> ตกปองโอ้ย เปิดกุพระฤาษีอีหยังนั่นน่ะ
ไอ้มอดเด้ ไอ้มอดเด้
อีหยังอีพอ โอ
ผู้ใด้นั่งฟังนี่แม่นเบิด
หัวม่อน
มงกฎพระฤาษี หัวม่อนวะ
พ่อแหลมอยู่ในพ่อรอด
วัดร้อน แห <laughs> ลมมาแต่ใส่อีกนี่ก็ได้ โอ้นะครับนี่
ช่องยังคะนี่
พอต้องไว้หนวดจักหน่อยเด้
เงาพร้อมเลย
ต้องไว้หนวดจักหน่อยเด้
เออนั่นละ ไทยอย่างมันจะสีวัดทองกอด
คือข้างเนี้ยแต่
อะไรนะ
โอ้คือตัวละ
เริ่ม คนข้างเงี้ยจัก 5 ศอก มีแล้วเฮ็ดไปแล้ว
เมืองอย่างหนึ่งมาคือเห็นเสียคือแต่
เฮ้ยเห็นเสียคือยังนี่
<laughs>
แฮงเฒ่าแฮงคือยังวะพ่อ
เสีย
เฮ้
เสีย
เสียหยัง
ก็บ่ได้
<laughs> เสียว่าได้
รอขึ้นทันทีเลยป่ะเอาอีนี่ติบ่เบาลิ้นซื่อ
จังซั่นแหละ
พ่อสวัสดีจ้ะ ป้าด
เว้าคือพระฤาษีเนี่ยเขาวัดดีหั่นน่ะ พระฤาษีเขาว่าจังได๋ยามวัดดี
ระวังเด้
สวัสดีพระเจ้าตาจ้ะ
พระเจ้าตากนะเพิ่งสิ
พระเจ้าตา สวัสดีพระเจ้าตาว่าซั่น
นมัสการหลวงตา
เออเอา
การนำพระ
เอาบ่
อันนี้พักก็พาอีกอันนี้พักก็พาอีก
สวัสดีพระเจ้าตา
อันนี้ปูตา
ปูตา ปูตา
ปาดยางน้ำก้นน้องมาเร็วๆ
คือดีล่ะนะเดี๋ยวใส่ลองใส่เต็มๆมึงเด้อ
ปาด
ห่มเบิดด้วยนี่
พ่อใส่สุดนี่ไปแลนอยุดอันกลางบ้านซะเป็นอย่างปาดหรือสีกับม้ามือเนี่ยค่ะ
นี่ละมองม้าที่ย่ำคอย
ปาดสุด
พอยัยหลอดสรุปเจ้าอยู่วงใด
พระเจ้าให้พญาหลอดมาอยู่นี่ สาวน้อยนี่ล่ะ
ไปซ้อมเฮ็ดหยังมันเสียเวลาสั่นคือว่าไม่ซ้อมอยู่พี่
แมน จัก วันนี้บ่เบาน้ำเลย
พอซ้อมเข้ากันหลอดแลนมาอยู่พี่
ตัดขาดกันแต่มื่อนี้เป็นไต้ปน
ไอ้ปน
อันเดียวกัน ฉันมารู้จักคนซื้อว่าหลอดโอ้ยน้อง
อันนี้หัวหยองๆนี่เมียพระฤาษีเห็นบ่นี่
ไป
หัวหยองๆนี่
พระฤาษีผู้ใดมาเอาเบี้ยอะไรเดี๋ยว
เอ้าพระฤาษีเขาก็เอาเมียเบิดบ้านนั่นล่ะ
เขาเป็นคู่เจกันไหมเอา อันนี้เจรับอันนี้เจรูปด้วยดิ
คู่เก อันนี้ละอันนี้ลุก
ฮะคุณผู้ลุก ลุกไปมึงนอนลืมตื่นมือน่ะกูลุกหนึ่งเขาอ่ะ
เออ
โอ้ยอย่าสลิเอาใจแกแล้วก่อน คือว่า
แน่นอนแล้วนะครับนี่ฟันธง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้พอหลอดมาอยู่น้ำสาวน้อยลำเพลินโชว์
มันใจไปเลย
ฮะ
เอาขณะที่รอนะครับขณะที่รอพอดีน้องอุ๋งอิงนะครับน้องอุ๋งอิง
ว่ามันใจจังไหนนี่เห็นว่าสุดพระฤาษี เอาสาวน้อยวงหนึ่งก็มีพระฤาษีบ่
เลี้ยงลูกชิ้นนะครับด้านหลังเด้อนะครับขอบคุณเด้อปรบมือให้กับอุ๋งอิงหน่อย
มีคือกัน
เอาไปรับ
เอาก่อนสุดพระฤาษีก็ขึ้นเวทีนี่แม่
ถึงนะครับ เลี้ยงลูกชิ้นขณะที่กำลังพัก
เวที ลำเพลินโชว์นี่ล่ะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เวทีลำเพลินโชว์คักๆมานั่งอยู่นี่ สิว่าอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่แม่นแล้ว
โอ้ยกับหัวหน้าเดียวกันละ
<laughs> คนมีความสามารถผู้ใดก็ญาตินะคันซั่นก็สีกแบ่งครึ่งเอาเนาะพอเนาะ <laughs> สีกแบ่งครึ่งแล้วติ
อาจารย์นักดนตรีด้านหลังนะครับลงไปด้านหลังน้องหญิงพร้อมทีมงานด้วยนะครับ
เอาอีหลีคืออยู่ ช่วงนี้ก็ช่วงพักนะครับช่วงพั
และการในการประชุมมื้อนี้ปฐมนิเทศมื้อนี้ทุกแผนกเด้อ
กรอการปฐมนิเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
ครับ เป็นจังไดหมู่บ้านถึกตัว
เขาประชุมน้ำกันเด้อประชุมน้ำกัน
หมู่บ้าน
ไม่ได้ถึกตัวค่ะซ้อมมาซ้อมมา
ซ้อมกัน
เดี๋ยวอีกจังน้อยแล้วเฮียหน่อยครับวัดโจกำลังเดินทางเข้ามานะครับเดี๋ยวเข้าห้องประชุมนะครับอีกสักครู่นะครับ
เนี่ย เป็น พระเอกฟอร์ด
มื้อนี้มันสิมี
หมู่บ้านเป็นจังไดถึกตัวหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านถึกตัวมาเป็นจังไดหมู่บ้าน
หลายอย่างเว้า สู่ทีมงานเราฟังนะครับและหลายอย่างได้ประโยชน์มาก สำหรับแต่ละคนนะครับมื้อนี้ถือว่าท่านมากมื้อนี้ถือว่า
นี่วงสองนี่นี่
คุ้มสุดคุ้มแล้ว
วงหนึ่งนี่ยังนี่
นางเอกก้อยชาลินีนะครับผู้นำทีมงานพระเอกฟอร์ดอันมาให้พ่อสัมภาษณ์นะอีหลาที่ไปเป็นสุกรนะแหม
อุ้ย
วิทยากรบ่อยู่
ยาย
มหาลัยขอนแก่นนะแหม
คนมาเกี่ยวแล้วคนนี้บอกเลยว่านั่งเป็นนางเอกที่
อัน
ขึ้นเวทีปุ๊บแล้วค่ะจากที่ไปเป็นสุกรนะคะ
<laughs> ที่ไปเป็นสุกร อยากสิถามจักหน่อยว่า อีหลาเป็นคนบ้านใด
หนูเป็นคนยโสธรค่ะ
คนยโสธรมานี่บ่แม่นคนแม่นบ่
กายก็
มานี่บ่แม่นคนแม่นบ่ เป็นคนแต่อยู่ยโสธร
ก็หูจักว่าแห้งแล้ว
นางเอกปอมแปมมาอยู่สาวน้อยนี่จักปีแล้ว
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปีบัดนี้ฤดูกาลที่สองมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์
ยังว่าอันพ่อโจร้องไห้ง่ายวง
ให้ย้ายวง
ลาว่ามาตอนแรกกันหนูจะอยู่ลำอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงสุดท้ายค่ะว่าซั่น บ่ทันไหนป๋อมแปมไปอยู่ลำเพลินโชว์เอ้าหนูบอกว่าหนูจะอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น ก็เลยว่ากับวงเดียวกันนั่นแหละลูก ก็เลยให้ลามา
เราคิดว่าเจ้าของสิมาไกลปานนี้บ่ คิด
ไกลกว่านี้ก็ไปจากขอนแก่นก็ไป
<laughs> เว้าถึงว่าเส้นทางเป็นหมอลำอะนะเฮาบ่แม่นว่านั่งรถเด้อเนี่ย อนาคตไกลแน่นักร้องคนนี้ถ้ามีค่ารถจังซี่ได้บ่
หนูไม่คิดว่าแบบคือหนูอันว่าแต่มีงานเห็นบ่คือบ่ได้คาดหวังอีหยังเลย
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
มาก็คือแบบขอให้มีงานทำ
แต่ก่อนนี่เฮ็ดอีหยังมาก่อน
เป็นหมอลำ
แต่ก่อนก็เป็นหมอลำหมอลำคณะใด
รัตน
โอ้ย หากว่าคน
รัตน
<laughs> อ๋อแต่ก่อนอยู่รัตนศิลป์ รัตนศิลป์ได้รับบทบาทอีหยังแต่ก่อน
ก็เป็นล่ำปกติแล้วแต่มือแล้วแต่มือล่ำมือถ้านางเอกขาดคนก็เลยเป็นนางเอก
อุ้ยเป็นฮอดนางเอก
ถ้าตลกขาดก็เป็นตลก
อุ้ยเป็นฮอดตลก แสดงว่าเป็นคนที่มีความสามารถมาก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มันไม่มีคนค่ะ
<laughs> เอาแต่ว่าแต่ก่อนคนแบบนี้ที่สิดัง เออแต่แบบว่าเขาเอาไปแทนจังซี่แหม
แต่เก่าวันนี้
บ่แม่พาเราจมอยู่แล้วว่าโอ๊ยจะได้ได้มึงคือลำบ่ลำให้แม่แน่สันลำบ่เป็นแม่
ลำขอนแก่นก็บ่เป็นเลยบ่
อุ๊ยไปแรกๆก็ลำบ่เป็นแล้วเนาะอันทำนองเพิ่นมันบ่คือทำนองเฮาเนาะมันเป็นทำนอง
เขาเอิ้นทำนองอันอีหยังก่อนทำนอง
ทำนองลำพื้นแต่ว่า
ลำพื้นเนาะ
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิว่าลำพื้นแบบ
ลำพื้น
ค่ะลำพื้นแบบแนบพื้นไปเลยค่ะ
ใส่ลองเอ่ยให้จังหน่อยนะลำพื้นน่ะ
อ่างอันบาคารัตนสินอินตาไทยราชขอกราบทาน ขอนมัสการท่านมหานักปราชญ์เจ้า ยาผู้เฒ่าเจ้าหนุ่มเน้น เคยได้เห็นได้พอตั้งแต่พ่ออินตาสอนทั้งบทก่อนและจังหวะ บาทอีสานลำเพลิน
โอ้ย
ก็ยังยืนหยัดไว้จังหวะลำบาดขอนแก่นพวกพี่น้องแฟนๆทั้งบ้านไกลบ้านไกล ยังจำได้ว่าบ่ลืม อินตาลดหลวงแล้วคือดังพระจันดา รัตนสินยังรองรับลดบ่ลืมมูลเขา เอาสมัยมาเพิ่มตีเติมอีกนิดหน่อยมีทั้งเพลงและสอยพญาน้อยใส่น้ำเว้าผู้ลำว่านี้ดีกว่าบ่ทันเห็นคันบ่เป็นตาเอาโปรดอภัยนางบา
เดินกันกับว่าเท่านั้น
นางก้าวแล้วตกแต่งแปลง
ว่า เออ
ไอ้ลาพักทาคงทองควง
เออ
มองตาแมวทองแถวทองลาพุทธังสวย
เฝ้าอ้นอัวเลยเถอะเว้ย
กดเจ้าทวงกะเรียกเราเราก็มาผู้ดัน
เออ โอ้ยคนกำลังมวนมวนแหม
นี่แหละค่ะประมาณ
ครับโอ้
โอ้ยเลี่ยน
แสดงว่าได้ความสามารถได้ความรู้มาจาก ลำขอนแก่นกันหลายเนาะ สาวเมืองบั้งไฟโก้ยโสธรนะครับน้องปอมแปมอติพรแม่นบ่นามสกุลเจ้า
ไก่สวัสดีครับ
คือว่าเขาสิงเขาหลดภาษาดีเดี๋ยวนี้
ว่าสิมาทายเฮา
น้องปอมแปมนะครับฝากไว้น้ำปีนี้มาสั่งสรรค์ผลงานครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องแฟนคลับเฮ้านะครับ มีหลายคนหลายท่าน
เขาที่เป็นซิว
ที่เป็นหมอลำใหม่ที่มาจากขอนแก่นก็มีที่มาจากทำนองอื่นก็มีแต่ว่าวันนี้ปีนี้นะครับมาสั่งสรรค์ผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อลังการแน่นอนฝากกันด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ